ในแง่ของภาระหนี้ของประเทศขณะนี้ ชัดเจนว่ามันมันขึ้นไปสูง แล้วเรามาเจอ โควิดเนี่ยก็เลยทำให้รัฐบาลของท่าน นายกพลเอกประยุทธ์เนี่ย มีการกู้ มีการกู้หนี้สาธารณะแล้วก็เอามาแจกนะฮะเรามาเจอรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยแถมเข้าไปอีกนะฮะกู้เข้ามาแล้วก็ไปแจกเป็นเป็นเงินหมื่น ตรงนี้เองนะมันก็เลยทำให้ฐานะการการคลังของเราเนี่ยด้อยลงไปเรื่อยแต่ยิงไปแล้วเนี่ยยิงวืดยิงวืดนะฮะ
ค่ะ
ในขณะนี้ผมคิดว่าถ้าจะมีการ ยิงกระสุนเพิ่มนะถ้าจะมีการจำเป็นจะต้องมีการกู้หนี้สาธารณะเพิ่มเนี่ยนะ รัฐบาลจะต้อง ออกมาเนี่ยให้มันชัดเจนเลยว่าเอาไปใช้เพื่ออะไร
ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งเพราะว่ารัฐบาลเขาตั้งใจเราเข้าใจว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องของการก่อหนี้สาธารณะคุณทีมัน มันใกล้เต็มเพดานแล้วจนกระทั่งแบบว่ามูดี้ที่เคยออกมาแล้วก็ปรับลดคือคือปรับมุมมองเราอะเป็นเชิงลบอะก็เป็นสัญญาณอันหนึ่งแล้วว่าอู้อันนี้เราเริ่มต้องเริ่มตระหนักแล้วก็มาเกี่ยวกับเรื่องหนี้ด้วยทีเนี้ยการใช้วิธีเนี้ยเขาบอกมันก็เป็นวิธีหนึ่งซึ่งตอนนี้ประเทศมันก็ไม่ไหวแล้วมันต้องมีอัดฉีดเงินเข้าไปในระบบ แต่ว่าคือเงินเนี่ยมันเต็มเพดานแล้วอ่ะนี่อ่ะเขาก็เลยต้องออกวิธีนี้แทนซึ่งเขาก็บอกเขาไม่ได้สร้างหนี้ใหม่นะคุณที อันนี้มันก็เป็นประโยชน์กับประเทศนะคะ แต่ว่ามันมันมันป้องกันความเสี่ยงได้ไหมคะที่เราจะไม่ไปชนเพดานหนี้
คืองี้ไอ้เพดานหนี้นะ จะชนไม่ชนเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับไอ้ G token นะ ใช้ G token เนี่ยไม่ได้ช่วยให้การขายง่ายขึ้นอะไรเพราะว่าการขายเนี่ยโดยระบบเดิมเนี่ยนะที่มีการออกเป็นพันธบัตรปกติเนี่ย ไปได้อยู่แล้ว นะแล้วก็
อืม
คนที่ operate เนี่ยคือทางแบงก์ชาตินะเขาทำกันมาดีนานมากมากอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม
ถ้าบอกว่าเป็นเรื่องของปัญหาในเรื่องปริมาณหนี้เยอะเกินไปอาจจะโดน Moody's downgrade อะไรไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับเรื่อง G token นี่ในแง่ของภาระหนี้ของประเทศขณะนี้ ชัดเจนว่ามันมันขึ้นไปสูง แล้วเรามาเจอ โควิดก็เลยทำให้รัฐบาลของท่าน นายกพลเอกประยุทธ์เนี่ย มีการกู้ มีการกู้หนี้สาธารณะแล้วก็เอามาแจกนะฮะก็อาจอาจจะจำเป็นตอนนั้นเหมือนกับว่าให้คนเนี่ยมัน สามารถจะผ่านวิกฤตมาได้แต่พอมาแล้วเนี่ยปรากฏว่าเรามาเจอรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยแถมเข้าไปอีกนะฮะกู้เข้ามาแล้วก็ไปแจกเป็นเป็นเงินหมื่น
อืม
ตรงนี้เองนะมันก็เลยทำให้ฐานะการการคลังของเราเนี่ยด้อยลงไปเรื่อยคือมีการยิงกระสุนการคลังเนี่ยแต่ยิงไปแล้วเนี่ยยิงวืดยิงวืดนะฮะ
อืม ค่ะ
ในขณะนี้ผมคิดว่าถ้าจะมีการ ยิงกระสุนเพิ่มนะถ้าจะมีการจำเป็นจะต้องมีการกู้หนี้สาธารณะเพิ่มเนี่ยนะ รัฐบาลจะต้องออกมาเนี่ยให้มันชัดเจนเลยว่าเอาไปใช้เพื่ออะไร นะ
อืม
แล้วถ้าจะเอาไปแล้วไปแจกอะไรกันเหมือนเดิมอีกอย่างนี้ แล้วมันไม่ได้ทำให้เกิด ประโยชน์ในเรื่องของการพัฒนาความสามารถในการแข่งขันเนี่ยผมว่าอย่าเลย
อืม อืม ค่ะแต่ว่าจริงๆรัฐบาลก็บอกไทม์ไลน์มาแล้วนะคุณทีบอกว่าน่าจะเปิดขายได้อ่าช่วงของปีงบประมาณปีหน้าเลย ก็คืออาจจะใกล้ๆตุลาคม
อันนี้หมายถึง G G ท
G token ค่ะคุณที
อันนี้หมาย ค รับ
G token G token อ่ะก็คือเดินหน้าแน่นอนเนี่ยที่จะขายแน่นอน
ก็ก็ก็ขอให้ขอให้โชคดีขอให้โชคดีครับ
<laughs> เปิดขายประชาชน เรียนถามคุณทีนิดนึงคุณทีค่ะเอ่อคุณทีมองเศรษฐกิจยังไงบ้างคะหลังจากที่ทางด้านจีนกับสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขา ก็ลดภาษีให้กันแล้วแล้วก็ขยายไปอีกเก้าสิบวันเศรษฐกิจไทยเราปลอดภัยขึ้นไหมคะเศรษฐกิจโลกปลอดภัยขึ้นไหมคะพอไปพอเป็น option นี้
มันดีขึ้นเนี่ยตรงในในลักษณะที่ว่าเดิมเนี่ยนะฮะเราเนี่ยอยู่ใต้ดินเนี่ยลงไปชั้นห้า เวลาเนี่ยพอเขาตกลงกันได้มันขึ้นมาหน่อยแต่มันยังอยู่ใต้ดินแล้วมันอาจจะอยู่ใต้ดินชั้นสองหรืออาจจะเป็นชั้นหนึ่งนะฮะแต่ว่า
อ๋อ ยังอยู่ใต้ดิน อ๋อ
ทั้งหมดนี้เนี่ยนะฮะ ผมผม อยากจะแนะนะสำหรับคนที่ติดตามภาวะเศรษฐกิจแล้วก็การลงทุนเนี่ยนะฮะ ผมคิดว่ากำลังจะมีผลกระเทือนเนี่ยใหญ่โตเลยเนี่ยนะในเดือนมิถุนากรกฎาเนี่ยต่อตลาดทุนสหรัฐ
อืม
เพราะว่าตัวเลขในไตรมาสหนึ่งเนี่ยมันบูม มันบูมเพราะอะไร
ค่ะ
คน เร่งในการที่จะซื้อของในการที่จะนำเข้าสินค้าเนี่ยก่อนที่จะมีการใช้ไอ้ ไอ้ภาษี หลังจากนั้นแล้วเนี่ยนะฮะการนำเข้าเนี่ยต่อให้เวลานี้เนี่ยมีการชะลอแล้ว กลับมาใหม่มันจะมีแกลบเนี่ยนะฮะเป็นอย่างน้อยๆเนี่ยสองเดือน แล้ว
อืม
การกินการใช้หลังจากนี้มันก็จะน้อยลงกว่าเดิมเพราะว่ามันมันมันเอาย้ายไปอยู่มันย้ายไปอยู่ในไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยซะมากแล้วเพราะฉะนั้นไตรมาสที่คือในครึ่งปีหลังเนี่ยนะผมคิดว่า สถานการณ์เนี่ย ไม่ค่อยดี นอกจากนี้เนี่ยนะฮะอย่าลืมว่า ไอ้ ไอ้มันมีการคิดไอ้ภาษีเนี่ยนะสำหรับไอ้สินค้าประเภทพัสดุไปรษณีย์ นะฮะที่มันมีมูลค่าต่ำนะล่าสุดถ้าผมยังไม่ผิดรู้สึกต่ำกว่าแปดร้อยดอลลาร์เนี่ย
ใช่ค่ะ
ไอ้ตรงนี้นะ คนที่สั่งเข้าไปเนี่ยผมเคยดูตัวเลขเนี่ยนะฮะเป็นคนคน คนสั่งในอเมริกาเนี่ยจำนวนคนที่สั่งสินค้าแบบนี้เข้าไปเนี่ย ร้อยหกสิบล้านคนนะ เอาว่าครึ่งหนึ่งนะ
อืม
ครึ่งหนึ่งนี่คือสั่งเข้าไปแล้วเนี่ยเพื่อจะเอาไปขายต่อคือพวก เรียกว่านักขายออนไลน์ คือ
อืม
มาแล้วขายจะเป็นเสื้อผ้าเครื่องประดับอะไรต่างๆเนี่ยนะโดยที่ตัวเองเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีสต็อก พอขายได้ปุ๊บเดี๋ยวก็เขาก็ส่งของจากจีนเข้าไปโดยตรงเลย เวลานี้สะดุดหมดแล้ว สะดุดหมดแล้วแล้วสะดุดที่อเมริกาเนี่ยนะฮะ
อืม
มันก็ต่อไปมันก็จะสะดุดที่ยุโรปนะฮะเพราะว่าคนเขามองดูแล้วเออถึงเวลาแล้วอาจจะต้องมาปรับเรื่องนี้นะ ในเมืองไทยก็มีเยอะนะเมืองไทยเนี่ยนะเราก็เราก็จะเห็นนะมีคนเนี่ยสั่งของเข้ามาแต่นี่พอมันสะดุดเนี่ยคนที่เดือดร้อนคนแรกเลยเนี่ยคือคนที่เป็นคนนำเข้าเพื่อจะ
อืม
ขายต่อนี่คือพวกพ่อค้าแม่ค้ารายเล็กรายน้อยเนี่ย พอเขาสะดุดก็กำลังซื้อเขาก็หดแล้วก็
ค่ะ
รายไหนมีการจ้างงานมีพนักงานอยู่ สามสี่ คนเขาก็ต้องเอาออกไป แต่ที่หนักกว่านั้นเนี่ยนะฮะ คือไอ้การโฆษณา ก่อนหน้านี้ในในไอ้ไอ้นางฟ้า ที่มีการโฆษณาที่ที่นางฟ้าที่อาศัยรายได้จากการโฆษณาเนี่ย
เมตาเนี่ยคุณที เมตาอเมซอนอะไรพวกนี้
เออ นั่นแหละพวกนี้เนี่ยนะมันจะไอ้ไอ้รายได้มันจะหดเลยจากการโฆษณาเพราะฉะนั้นมันจะมีผลเนี่ยนะเราจะเห็นผลเนี่ยตั้งแต่ไตรมาสสองละเพราะฉะนั้นเนี่ยผลมันจะออกมานี่ก็คือเดือนไอ้กรกฎาคมแล้วยังจะมีปัญหาจากไอ้
อืม อืม
DeepSeek อีกนะฮะซึ่งจะทำให้เวลาเนี่ยไอ้พวกนางฟ้าทั้งเจ็ดเนี่ยเริ่มมีการทบทวนว่าเอ๊ะที่ลงทุนไปไปสร้างไอ้
ค่ะ
Data Center ใหญ่โตเพื่อจะรองรับ เอ ไอ อะไรเนี่ย คุ้มหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยแผนแผนการในการที่จะลงทุนไปข้างหน้าเนี่ยมันมีแต่จะลดลงนะ ตรงนี้เนี่ยผมว่า มันจะมีผลเนี่ยต่อไปอีกเนี่ยไปถึงในตัวตลาดตลาดพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐ เพราะว่าพอ
อืม
ประเทศต่างๆเนี่ย
ค่ะ
เกินดุลกับสหรัฐน้อยลงนะดอลลาร์ที่ไหลออกจากสหรัฐไปแล้วเดิมเนี่ยมันไหลกลับเข้ามาเนี่ยนะกลับเข้ามาซื้อพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐกลับเข้ามา
อืม
ในไอ้ไอ้ซื้อหุ้นของเจ็ดนางฟ้ามันจะลดลง ลดลงเวลานี้มันก็พัวพันกันไปหมดเลยเพราะฉะนั้นผมว่ายังไงเนี่ยนักลงทุนเนี่ยต้องระวังไว้นิดนึง
อืม
สำหรับเดือน มิถุนายนกรกฎาคม
มิถุนากรกฎา
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ